One News ตรงไปตรงมา
นะฮะจับประเด็นวันนี้นะครับมาคุยกันนะครับก็เป็นควันหลงหลังจากเสร็จสิ้นเทศกาลสงกรานต์นะครับเดินทางกลับบ้านเดินทางไปท่องเที่ยวกันแล้วก็เดินทางไปฉลองสงกรานต์นะครับมาดูตัวเลขก่อนนะครับที่สรุปในช่วงเจ็ดวันระวังอันตรายของเทศกาลสงกรานต์ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เก้าถึงสิบห้า เมษายนนะครับปรากฏว่ามีผู้ที่ เสียชีวิตไปสามร้อยหกสิบสี่คนอุบัติเหตุเกิดขึ้น สามพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ครั้งบาดเจ็บ สามพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คนนี่คือช่วงสงกรานต์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะฮะทีนี้ถ้าไปเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของสงกรานต์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เจ็ดวันระวังอันตรายนะครับเมื่อปี ห้าเจ็ด มีอุบัติเหตุ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ครั้งบาดเจ็บ สามพันสองร้อยยี่สิบห้า คนเสียชีวิต สามร้อยยี่สิบสอง คนจะเห็นว่าตัวเลขเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะครับอุบัติเหตุเพิ่มขึ้น สามร้อยแปดสิบเอ็ด ครั้งผู้บาดเจ็บเพิ่มขึ้น สามร้อยสามสิบสี่ คนแล้วก็เสียชีวิตเพิ่มขึ้น สี่สิบสอง คนนี่เป็นการสูญเสียชีวิตของคนไทยนะครับ ในแต่ละปีเป็นจำนวนมากถ้ารวมทั้งปีใหม่และสงกรานต์ก็เป็นพันคนนะฮะทุกปีที่ผ่านมาเราสูญเสียชีวิตผู้คนประชาชนที่เป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติไปกับเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับ มีการเสวนากันของผู้ที่เกี่ยวข้อง กับหน่วยงานต่างๆในเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับเป็นการเสวนาเรื่องวิกฤตอุบัติภัยใครช่วยได้ จัดขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งในที่เสวนากันเนี่ยนะฮะ ผู้ที่อยู่ในฝ่ายที่เกี่ยวข้องบอกว่ามาตรการรับมือความเสี่ยงบนท้องถนนที่ผ่านมาของไทยไม่มีประสิทธิภาพมากนักครับจึงเสนอว่าภาครัฐจะต้องใช้มาตรการเชิงรุกให้มากกว่านี้ อย่างเช่นถ้าจะตั้ง จุดดูแลการจราจรเนี่ยก็ควรตั้งกรวยให้เต็มที่ในแต่ละจุดเสี่ยงส่วนสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนก็คือการเมาสุรากรณีนี้ นักวิชาการมองว่าการแก้ปัญหาต้องเกิดจากการบังคับใช้กฎหมายและจับกุมอย่างเข้มงวดนะครับประสิทธิภาพในการจับกุมผู้ขับรถเร็วผู้เมาแล้วขับในบ้านเรา ยังไม่เข้มงวดมากนักนะครับและบทลงโทษจะต้องแรงกว่านี้คนจะได้กลัวนะครับนอกจากนี้ยังมองว่าถ้าจะมีการรณรงค์ลดอุบัติเหตุอย่างมีประสิทธิภาพต้องทำให้ท้องถิ่นมีบทบาทมากขึ้นปัจจุบันนั้นภาครัฐ ทำในองค์รวมทำในภาครวมแต่ว่า ระดับท้องถิ่นเนี่ยเขายังไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเจ้าภาพในการที่จะรณรงค์หรือว่าป้องกันเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนน ท้องถิ่นไม่ได้เป็นเจ้าภาพเพราะฉะนั้นเขาก็จะโยนเรื่องนี้ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจเป็นของทางหลวงเป็นของกระทรวงมหาดไทยเป็นของปอภแต่ว่าตัวท้องถิ่นไม่ได้ลงมากำกับดูแลเรื่องนี้อย่างจริงจังเพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ปัญหาอุบัติเหตุบนท้องถนนไม่ให้เราเสียชีวิตผู้คนไปทุกเทศกาลจำนวนมากแบบนี้จะต้องดำเนินการอย่างแข็งขันของประชาชนในทุกระดับนะฮะ นี่เป็นข้อเสนอแนะที่ออกมาจากวงเสวนานะครับเรื่องวิกฤตอุบัติภัยใครช่วยได้เดี๋ยวลองฟังเสียงของผู้ที่ ได้พูดคุยเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
ประสิทธิภาพของการจับกุมของเรายังมีปัญหา ในต่างประเทศที่การจัดการเรื่องนี้ได้ดีเนี่ย สิ่งแรกที่เขาเน้นเลยคือมาตรการด้านการบังคับใช้คือการจับกุมเนี่ยต้องมีประสิทธิภาพ อันที่สองก็คือบทลงโทษเนี่ยต้องแรง
ตัวเขาเนี่ยต้องมีความรู้สึกเป็นเจ้าของซะก่อน ถ้าเมื่อไหร่เขาไม่รู้สึกว่าเรื่องนี้มันสำคัญเขาเป็นเจ้าของเรื่อง มันก็จะโยนเป็น เอ้ย เรื่องตำรวจ เป็นเรื่องของทางหลวง เป็นเรื่องของเอ่อปภนะ ไม่ใช่เรื่องของเรา เราไม่มีทั้งงบประมาณ เราไม่มีทั้งคน แล้วเราจะไปทำได้ไงเรื่องของความปลอดภัยทางถนน
ทั้งปีใหม่แล้วก็สงกรานต์แต่ละปีนะครับเราเสียชีวิตผู้คนจากอุบัติเหตุบนท้องถนนไม่น้อยนะฮะครับเยอะทีเดียว
ค่ะ ก็เป็นความสูญเสียทรัพยากรบุคคลของชาติไปมากมายนะคะ
ครับ
นอกจากการเสียชีวิตแล้วคนที่บาดเจ็บ คนที่พิการที่ต้องรักษาต้องดูแลก็มีอีกเยอะเลยทีเดียว
ครับ ใช่ฮะ
นะคะ
ครับ
ค่ะ ก็ต้องระวังกันไว้ป้องกันกันไว้ทุกเทศกาลเลยค่ะ
One News ตรงไปตรงมา